คิดแล้วทำอำพรยูทูบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อำพร ยูทูบ ครับพี่น้องครับอำพร ยูทูบ คลิปนี้พาท่านผู้ชม มาชมรถ6ล้อ อีซูซุ NPR 130แรงเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเปิดไว้อยู่ 380,000 ครับพี่น้องราคาพูดคุยต่อรองกันได้ครับพี่น้องสนใจโทรเข้ามาครับ 0833724737 ครับผมอำพร ยูทูบ พิกัดรถอยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องก่อนสิไปเบิงรายละเอียดของรถผมพาพี่น้องเข้ามาเบิงรายละเอียดของเหลี่ยมกันก่อนครับผม นี่ครับ จดทะเบียนปี 52 ครับผม มาเข้าสู่รายละเอียดของรถกันเลยครับ ทางด้านหน้าพวงมาลัยครับ แอร์เย็น power พี่น้อง เบิ่งภายในพี่น้อง ราคาบ่แพงครับพี่น้อง 380,000 บาท สนใจโทรมาพี่น้อง 0833724737 ครับ เบิ่งไปน้ำกันพี่น้อง เบิ่งไปน้ำกัน นี่ครับภายใน สภาพ พ่อใส่นะครับ ตามที่เห็นนะพี่น้อง ขายตามสภาพรถห้างแท้เด้อพี่น้องห้างแท้เลยครับผม รถห้างแท้ ความยาว5 เมตรครับ นี่ยาว5 เมตร เบิ่ง ช่วงล่างครับ สภาพดีคัดซี่งามพี่น้อง เบิ่งไปนำกันครับ ยาว5 เมตรครับ อีซูซุ NPR ครับ130แรงครับ ยาว5 เมตรโอ้ยงามพี่น้องงามงาม ยาว5 เมตรครับพิกัดรถอยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับผม130แรง มาเบิ่ง โซนหน้าหัวเก๋งทางด้านซ้ายมือครับ เบาะนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับ เบาะนี่ก็ยังดีครับพี่น้องยังดีอยู่เป็นเนื้อผ้าที่ดีนะครับ ผมก็พยายามถ่ายเท่าที่สิถ่ายให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ นะครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับผมท่านผู้ชม ความยาว5 เมตรครับ หลังจากที่ผมถ่าย ภายนอกรอบๆแล้วนะครับก็สิพาพี่น้องเขามาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องครับมาเบิ่ง ของเครื่องกันเลยครับผม
ไม่มีไอเลยครับแจ๋วเลย สบายครับ วนดีนะฮะวนดี น้ำวนดี ไหลวนดีครับ เทอร์โบ แอร์พาวเวอร์นะครับ
ครับพี่น้องครับ พี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วหวังว่าคงสิถูกใจบ่หลายก็น้อยนะครับถ้าเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกะอย่าลืมกดติดตามให้แน่ครับพี่น้อง เพื่อจะรับคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆก่อนใครเลยครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมคลิปหน้าพอกันครับสวัสดีครับ